พวนน่ะ สองจ้าน้อยๆต้องมีสอง เสียนเนาะธรรมดาหรือสองหรือสามสามพุ่นตัวนั้นบื้ยสุดยอด
มันอัดอั้นมันอัดอั้นโดนมัน
สุดสุดสุดเป็นไดเป็นได
แซวสิทีนี้ จะเอาเนี้ย
มันสั่น มันมันก็ดิ้นมันก็ออก
เสียบไม้เข้าไปลึกๆเด้อนี่มันจะ
สวัสดีค่ะ เขยบ้านโคกจ้ามือนี่ยกสะดุ้งคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งอายเพิ่นยกสะดุ้ง ปลานิลโอ้ย เมื่อย
มันมัน
บุบบับ ห้วยย่านกล้อง อืมจะรอดหรือ เนาะอาย คนน่ะป่างามขนาด
สองตัว
บุบบับ
สองตัว
มันต่ำแล้วนั่นตัวนั้นเห็นบ่ โอ้ย
โอ้บ่พลาด มันก็เป็นตะมันยามแล้ว
บ ธรรมดา
ตัวบ่ถือบาทเดียวจังสิ
เบิดมือก็ได้
ใจไล่ บัว บัว
เน
จ้า
่
เออสวย
ตายตัวมันม้วน
โอ้ยงามเนาะ ขาวโบะเลยเนาะไอ้เป็นตะมันแหม่มิตรรุ่นนี่แหม่
ตัวมันม้วนไปลุย
จ้า
โอ้ยมันเกี่ยวกับตัวม้วนไปลุยด้วยกัน
บริเขียวก็ติดพ่อยายเขียว
อืม ป่างามพี่น้อง บัดละโตงามๆนี่ก็มันขนาดเด้เนี่ยยกได้เบิดมือจ้ะ
ป่าอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ตัวใหญ่ๆเลย
พุ่นนะจ้ะ บัดละโตรุ่นนี้นี่โอ้ย มัน พี่น้องปลานิลงามๆ
บอกให้มันยกทั้งนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยมันมา
อืม
ไอ้มันก็ผ่าอยู่
เนี่ยมองเนี่ยเขาเจ้าถือดีดีเธอบอกมันสิถือว่าตานี่ บ่ได้น้อยแล้วเบิ้ง
อืมตึก
บ่ได้ บ่ได้
บาทละโตนี่ ชิวๆเบิดมือเบิดขึ้นก็ได้ ป่างามคัก
บ่ได้
พวนดะ
มันนำไหลเนาะ
<laughs> โอ้ เสียง วันน่ะจ้ะสองคือกันบัดเนี่ย
พ่อกูได้เนี่ยเสียเวลาเจ้าของ
อ
ไม่ไม่น้อยหน้าครับไม่น้อยหน้าวันนี้ไม่น้อยหน้าครับ
ืม สองเหมือนกันจ้า
วันนี้ไม่น้อยหน้าครับ
พุ่นน่ะ ไอ้ โอ้ยพุ่นน่ะจ้าตัวป่า งามคักพี่น้องเลย มัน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  แมนมันเป็นตะมัน มาละจ้าโอ้ย อีโด
บุโดเบา
โดโอ้ยเอามาเอามาให้หนู
ไปที่นู่นได้ไหม
เอาคืนเอามาให้หนูบ่เอาอ่ะ มัน
กันยกเด้อเพียกันยกเด้อ
มันสิใหญ่
ปลาชะโด
มันสิใหญ่เอาขึ้นมาเออเดี๋ยวหนูเอา
ปล่อยมาลนน้ำเลยเนี่ย
บ่ปล่อยปล่อยมันสิใหญ่
ฮะ
ออกติให้ออกต้องบุบบุบปากแดงแดง เอามันเป็นจังหวะมันต้องบ้างนิดๆหน่อยๆอู้ตัวใหญ่จังเลยก็ดี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถอดแซบแซบเด้ปากกะดีก็เด้ย่าน
มาแล้วหนุ่มนี่นี่นี่แล้วเนาะ
มุบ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 ดุบนี่ขันมันมันมันติดนี่สะดุ้งที่ตึก
อืมกระดูกมันสิแน่
สวยๆจ้ะ
พี่เขียว
จ้า
ขันได้ว่าวอ่ะ พวนน่ะ สองจ้าน้อยๆต้องมีสอง เสียนเนาะธรรมดาหรือสองหรือสามสามพุทธนันบื้ยสุดยอด
มันอัดอั้นมันอัดอั้นโดนมัน
สุดสุดสุดเป็นไดเป็นได
ใกล้สะดุ้งนี้ ป้าดยายเพชรสะดุ้งอัน
คุณนะแม่ไปลงคือคุณเลยข้างๆกันคุณนะ
อันอันยายเพชรทางเฮือนั่น
เนี่ย
เออ
มาแล้วเนาะ
หนูก็ว่าอยู่
ก็ว่า ก็ว่าไป
คอยประกล้าลงดอกขยานนะ
อืม เอาสักสามตัวบัง
นู่นอ่ะไปหัวฝายนู่นอ่ะ
โชโช ติดแล้วติดแล้วตึกแล้วตึกแล้ว ตึกแล้วแต่ว่าอยู่ใสนี่มันไง
แม่ก็ยอตา
หนูบอกสามตัวสามตัวว่ะ
น้อยอย่างมายานคักแน่แท้
พวนอ่ะ คักแล้วคันได้เว่าอ่ะบัตรสองบัตรสาม
นี่ทั้งพี่แน่ทั้งพี่แน่
อู้ จ้ะบ่น้อยหน่าเด้อ สองคือกัน
อีแม่ยกเบิ้ง นั่นน่ะนั่นน่ะสีชมพู
โอ้ เออต้องสีชมพูนี่ของยายไก่นี่
อย่าได้สีชมพูฉัน
โอ้เขาเขาเขาจองรุ่นนี้ไว้สีชมพูน่ะ
ใหญ่ๆอ่ะ เออสีชมพู
ปากแดงเลยมา
ปากแดงตลอดยายไก่ได้มือเศร้านี่แต่รุ่นนี้เลย
ฉัน ขยานอีกระปิ่งยังไงกระปิ่งกัด มันก็คือบอกแท้กับเกงขายาว เอาเมม
ใส่ก็เก๊ขาย หวานแต่บนมือบนเว้นของมี
พี่บังแล้วบ่ย่านจักหน่อยภาษาอีกำปิงแล้วว่า
ไปไปหาแม่ยก ตัวนั้นไหนว่าเขาเจ้าถือกอะหมองหนูนี่นี่
นี่
มองมองมันมองเด้อ
นะ หางแดงเลย โอ้โห
บอ
โอ้ ลวดภาษาปะโด
มันไม่ได้ไป
มันโดดลงน้ำเตะ
เวลาตีเดือพุ่นน่ะ ถือสุบาทเยอะ
อาตัวน้อย
ตัวนี้ตัวน้อย
นี่จะหลุนนี่ค่ะถือ
บอกเว้าสู่ฟังปะนั่นพุ่น
มันอยู่เลิกเด้
ยันอีปิงพันกะยัน
ป่ามันอยู่เลิก
ตายถุงมืออยู่ไหน
มันบ่อยู่ดอกริมฟังมันอยู่เลิก
มันนี่มันไงอยู่ของน้ำเพียงจมบ้องนี่เนาะ
ใกล้สัน ใกล้แล้วใกล้สันออกก็ได้แล้ว
ป๊าดพ่อใหญ่บังเจ้าบ่ได้กลับไปนอนแท้มื้อนี่
นอนหัวละนอนอยู่หลังปีแล้วล่ะ
โอ้ยสุดยอด พ่อใหญ่บังเรามีคาถาแล้วว่า
ทาเรียกปลา
กูจะอ่อนสะดุ้งแล้วมันยานเต็งเลย
เอาแล้วเป็นผัวแล้วเป็นผัวรจนาเนาะจะบ่ฮู้ติ
นั่นเห็นบ่ได้แล้ว
เอียวเลนเป็นรจนาได้นั่นโอ้ยคักแท้วะ สุดยอดครับ
ของข่อยยังไงก็นี่พะเยา
มื้อนี้ ทีมงานเก่า
ไปแล้ว
พี่บังพี่บัง บุบบุบบัง บอต่ำ
อืม
บุบแล้วบุบแล้ว
ทำพุ่นน่ะฟังพุ่น
อ่า มีอยู่นั่นตัวหนึ่งนั่น
ออกแล้วมั้งปะ
อย่ามาไก่แล้วว่าเมียมาไก่บ่หมัน
มาทำไมมาแล้ว
เออ สวยๆ
คุณยิ่งมั่งบ่
อย่าแรงดีนั่นนะปีครั้งเดียวเอง
โอ้ยไปยกแล้วถอดแต่อันเสียอันฉีดอันสูบกระสูบแล้ววันนึงหัน
อืมแค่นั้นล่ะ
บ่ล่ะแต่สิสูบว่าสิสูบแล้ววันนึงหัน
ทั้งนั้นบอกกันแล้วผัวเธอคือหมานแท้ว่าซั่นโอ้พญายบังจะบ่ได้นอนแท้มื้อแลง แลง พี่น้องเอ๋ยตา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 ย
สวดครับแตกสวดสวดครับสวด โอ้เดี๋ยวป่าขึ้นที่เทสบอดคืน